ผมเด็ก 68 ผมอยากจะมาขอบคุณพี่ดาร์กที่ทำให้ผมเนี่ยจากคูณกระจายไม่เป็นนะฟังให้ดีนะจากคูณกระจายไม่เป็นแต่ทำคณิตหนึ่งได้56คะแนน feel ยังไงวะพี่คูณกระจายไม่เป็นสมมติเราเจอ x ลบ2 x ลบ3มันก็คูณกระจายปาบปาบปาบอย่างนี้ปกติใช่ไหมแต่เขามาเรียนด้วยความที่แบบคูณไม่เป็นเห็นไหมเริ่มจากคูณกระจายไม่เป็นแต่สุดท้ายพลิกเป็น56คะแนนซึ่งเราก็ทำได้คนที่2อ่ะคนนี้ซิ่วมาเขาตอนปี67เนี่ยเขาได้คณิต1 30คะแนนแล้วเพิ่มเป็น71คะแนนเนี่ยเขาบอกพื้นฐานได้จากพี่ล้วนๆเลยทำซ้ำมีผลเยอะมากๆคนนี้พี่เล่าบ่อยแล้วฟิล์มเขาเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆของพี่อ่ะที่แบบพี่ inspire แล้วก็ชอบเรื่องราวเขาเพราะว่าอะไรเขามาสารภาพกับพี่ตอนที่เขาสอบติดอ่ะตอนที่เขาเริ่มทำโจทย์ได้แค่3ข้อเกือบล้มเลิกเกือบยอมแพ้แล้วแต่แม่งเป้าหมายคือเขาอยากเป็นแพทย์ไงแม่งสู้ต่อแล้วก็ไม่ยอมแพ้ตอนปี6ติดแพทย์ม.อุบลแล้วก็ปี67ติดแพทย์มศวจาก3ข้อเริ่มทำได้นั่งอยู่เรียนอยู่ในห้องรอบสดกับพี่อ่ะแล้วมาสารภาพกับพี่ตอนที่เขาสอบติดอ่ะทำได้3ข้อเกือบเลิกแต่ไม่ยอมแพ้ติดแม่งหมดเลยเนี่ยและอีกคนนึงอ่ะคนนี้น้องในคอร์สตะลุยโจทย์เขาบอกว่าเห็นไหมหนูเป็นคนที่ไม่เก่งคณิตเลยถอดใจไปแล้วหลายครั้งแต่มาลงตะลุยโจทย์กับพี่ตอนแรกหวังแค่30แต่ผลออกมา57คะแนนโคตรตึง